ลิซ่า Blackpink มียอดสตรีมบน Spotify ทะลุ 200 ล้านในปี 2022 เพียงปีเดียว เรียกว่ายังคงเดินหน้าสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับน้องลิซ่า ซึ่งล่าสุดตามบันทึกของ Spotify มีรายงานว่าน้องลิซ่า Blackpink มียอดสตรีมบน Spotify ทะลุ 200 ล้านในปี 2022 ค่ะ และก่อนหน้านี้น้องลิซ่า Blackpink ได้ปล่อยเพลงทั้งหมด 3 เพลงในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งซิงเกิลเปิดตัวเดี่ยวของน้องลิซ่า Blackpink อัลบั้ม Lalisa ก็ประกอบด้วย 2 เพลง นั่นก็คือเพลง Lalisa และเพลง Money ค่ะ และอีกความร่วมมือระดับโลกของลิซ่ากับ DJ Snake ก็คือเพลง SG หรือเพลง Sexy Girl นั่นเองค่ะ และทั้ง 3 เพลงของน้องลิซ่าก็ได้สร้างสถิติและปรากฏการณ์ใหม่ๆอย่างมากมายบนแพลตฟอร์ม Spotify ค่ะ และจากยอดรวมการสตรีมเพลงทั้งหมดทั้ง 3 เพลงของน้องลิซ่าบนแพลตฟอร์ม Spotify ในปี 2022 ก็มียอดสตรีมมากกว่า 200 ล้านสตรีมค่ะ ซึ่งก็ทำให้น้องลิซ่า Blackpink กลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมสูงสุดบน Spotify ในปี 2022 นี้ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ความแรงของเพลง Lalisa ก็ยังคงแรงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดก็สามารถอยู่ในชาร์ต Billboard Hot Trending Song ในอันดับที่ 3 ค่ะ ส่วนเพลง Money ก็ยังคงแรงและก็สามารถอยู่ในชาร์ตนี้ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็ติดอยู่ในอันดับที่ 20 ค่ะ และด้วยความแรงของน้องลิซ่าเราจะเห็นได้ว่าสื่อทั่วโลกได้เขียนบทความถึงน้องลิซ่าอย่างมากมายค่ะ โดยเฉพาะสื่อหลักๆใน UK ไม่ว่าจะเป็นสื่อใหญ่ๆ อย่าง Daily Mail หรือ The Guardian ก็ได้จัดอันดับให้น้องลิซ่าติด1ใน 25 สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปยอดเยี่ยมตลอดกาลตั้งแต่ปี 2019 ที่น้องลิซ่ายังไม่ดังขนาดนี้ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสมาชิกที่เหลืออีก 24 คนในโผนี้ล้วนเป็นสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกที่ได้สร้างตำนานความสำเร็จอย่างมากมายให้กับวงการเพลง และหนึ่งในนั้นก็คือน้องลิซ่า Blackpink ซึ่งต้องขอแสดงความยินดีให้กับน้องลิซ่าในความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ